สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทอง กับสถานีทองคำในเช้าวันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคม ตื่นเต้น ราคาแรงแต่เช้า เริ่มเลยแล้วกันนะครับ ดูเวลาก่อน โอ้ย ยังไม่ 7:30 เลย 7:20 เอง พูดเช้าไป งั้นเล่าเลย เกริ่นหัวข้อข่าวก่อนนิดนึงนะครับ เมื่อเช้าราคาสปอตทองอยู่ 2,440 ในขณะนี้ 7 โมงยังไม่ครึ่งเลยเนี่ย 2,429 ครับ 28 29 เนี่ย ตอนนี้ยังไงเนี่ย โอ้โห หลุดลงมาแต่เช้าเลย ไปดูกัน กองทุน SPDR นะครับ ขายออก อุ้ย ขายนี่ 2.01 ตัน คงทองที่ระดับ 840.01 ตันนะครับ นี่เป็นราคาปิด 2,444 เมื่อเช้าผมยืนใส่บาตรผมเห็นมันก็ไม่หลุด เอ๊ะ มันก็ลึกนะ เพราะเมื่อคืนมันเขาเคลื่อนที่อยู่ 2,460 กว่า จากทำไฮ 2,470 กว่ายืนไม่ได้ ถอยแล้วหลุด แล้ววันนี้จะซื้อได้ไหมน้องก๊อฟมันจะหลุดต่ำกว่าหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกัน อุ้ย วันนี้ไม่มีประกาศตัวเลขนะครับ ไม่มีนะ ตัวเลขต้องขออนุญาตเล่านิดหนึ่งนิดเดียวครับ ตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญน่ะ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันมีหลายประเทศถูกไหม แต่เวลาที่มันจะมีผลกระทบต่อทองหลักๆจริงๆอ่ะ มันจะเป็นอเมริกา ในตลาดโคเมกนะครับ เวลาที่เขามีประกาศตัวเลขมันผันผวนมันก็พากันเฮโลกันไปหมด แคนาเดียนจะมีผลเนี่ย CAD เนี่ย CAD เนี่ย จะมีผลต่อคนที่ลงทุนคู่สกุลเงินที่ลงท้ายด้วยแคนาเดียนมากกว่า ผันผวนแน่นอน อันนี้เล่นยากนะ CAD ได้เยอะเสียนี่โอ้โหขนลุกเลยเอามากัน สามทุ่มสี่สิบ คืนนี้มีการแถลงแทน แสดงว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ผันผวนแน่นอน ไม่ต้องห่วงเลย คืนนี้นะครับ นี่มันเอาแต่เช้าแล้ว จะมีการแถลงของคุณจอห์นวิลเลียมตอน สามทุ่มสี่สิบ และตอนเที่ยงคืนจะมีแถลงของคุณลาฟาเอลบอสติกนะครับ ท่านจะออกมาแถลงว่าตกลงจะพูดไปในทิศทางเดียวกันกับคุณเจอโรมพาวเวลหรือเปล่า โอ้ถ้าเป็นอย่างนั้นก็โอกาสที่จะส่งผลดีกับทองก็มีนะ ไม่มีประกาศผันผวนอยู่แล้วนะครับ เล่าข่าวนิดนึง อุตส่าห์ไปอ่านไปแล้ว ข่าวหลักๆวันนี้ที่ผมเช็ค ตลาดหุ้นลงหมดครับ ดาวโจนส์ปรับร่วงลงเป็นวันที่2 คือถ้าดาวโจนส์ร่วง อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวจากการจดบันทึกนะครับ จากคนเทรดอะเอางี้ดีกว่า ลงหมดอะพี่ วันนี้เดี๋ยวพี่ดูได้เลย นี่เช้า จะเปิดก็น่าจะนิเกอิมั้งแต่ยังไม่เห็นนะ ว่าเปิดแล้วจะเป็นยังไง ดาวโจนส์ร่วง ตลาดยุโรปเมื่อคืนร่วงหมด ร่วงมา4วันแล้ว ยุโรปนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ ตลาดหุ้นบ้านเรา อย่าเรียกบ้านเราชี้นำไปรอบบ้านก็ได้ ลงหมดอะวันนี้ดูได้เลย เมื่อคืนมีข่าวจาก unemployment claim หรือผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับ เพิ่มขึ้นส่งผลบวกต่อทองเพิ่มขึ้นประมาณสัก 20,000 ราย พอส่งผลบวกต่อทองมันก็วิ่งขึ้นปุ๊บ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  ดึกดึกถอย ถอยแบบถอยแรงถอยลึกถอยเร็ว ฉะนั้น วันนี้มันหลุดแนวรับสำคัญระดับ 2,450 ถ้าจะขึ้นมันหลุดไม่ได้เอาเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวพูดทางเทคนิคด้วยนะครับ มีเรื่องอะไรอยากเล่าอีกอะ ไม่มีแล้วไปเลยดีกว่าข่าวมันไม่มี จะมีก็อ่ะผมยกตัวอย่าง แล้วคุณ อะไรนะเบนจามินเนทันยาฮูที่มีนัดกับคุณโจไบเดนนะครับนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลเนี่ย จะได้เจอหรือเปล่า เพราะอีกท่านหนึ่งเขาก็ติดโควิดอยู่เนี่ยข่าวมันจะประมาณเนี้ย น้ำมาตัดทิ้งไปเลย ไม่มีผลเพจนี่ดูแต่กราฟด้วยไม่สนหรอกข่าวไม่ทัน เมื่อวานสมาคมค้าทองมีการปรับราคาทั้งหมด 4 ครั้งเปิดมา 41,900 ใช้ราคาปิด 41,950 เพิ่มขึ้นมา 50 บาท ตอนบ่ายโอจะ 4 โมงแล้วนี่ อันนี้ผมไม่เห็น เพราะเมื่อวานผมทำ กี่โมงอะ3 โมง 30 40 ประมาณเนี้ย ส่วนใหญ่สะดวกเวลาเนี้ยขึ้นมา อ่ะ มาดูต่อว่า แล้วเขาปิด 41,950 Gold spot เมื่อวานเปิด 2,462.5 นะครับ ไปทำ high 2,471.5 ใช้ราคาปิด 2,467 ตอนเนี้ย 2,400 เท่าไหร่นะเมื่อกี้ 28 29 เอา 29 ก็ได้ 29 67 ลบ 29 30 37 38 38 เหรียญโอ้โห เกือบ 40 เหรียญ ไม่มีทางอ่ะ 950 มาดูต่อนะ spot gold เอ้ยไม่ใช่ spot ค่าเงินบาท 35.98 วันนี้ spot gold ร่วง บาทต้องอ่อน บาทนี่เกิน 36 แล้วตอนนี้นะครับ เกินไหมเกินเด็ก ก็โหมันหมิ่นเหม่ขนาดนี้ 36 บาทก็ปักซอยแล้วนะ 35.96 ประเด็นคือมีการพักตัวลงของค่าเงินบาท ถ้าค่าเงินบาทสามารถยืนเหนือ 36 บาทได้ โอกาสบาทอ่อนสูงแล้ว ถ้าอย่างนั้น เวลาบาทอ่อนส่วนมาก คราวนี้พี่ๆในห้องโน้ตไว้นะครับ บาทอ่อนค่าส่วนมาก spot gold มัก ครับร่วง ตอบเลย ในเมื่อ spot gold ปรับตัวลงแบบนี้เอาพูดทองคำแท่งให้ดูเวลากัน ทองคำแท่งนิดหนึ่ง ทองคำแท่งเมื่อวานในคลิปบ่ายเผื่อใครไม่ได้ดูเล่าเลยแล้วกัน ผมให้แนวรับไว้ สำหรับใครที่ชอบซื้อนะ 41,910 และ 41,650 สองราคา ราคาใดราคาหนึ่ง แต่ไม่ต้องชวนผมซื้อนะ ผมไม่ซื้อแน่นอนอยู่แล้วสำหรับใครที่มองว่า เดี๋ยวระยะยาวมันจะต้องขึ้นเท่าไหร่อ่ะ ถามก๊อฟกันอ่ะ 45,000 50,000อะไร โอ้ไม่ถึงหรอก จริง ถ้าใกล้ๆอ่ะอาจจะได้ 43,000 44,000เนี่ยผมยังเชื่อ ระดับอีก1,000 บาทเนี่ยลองคำนวณ spot กับค่าเงินบาทดูดีๆนะครับ1,000 บาทนี่ขึ้นกี่ร้อยเหรียญใช้คำนี้เลย ยากเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ไม่มีเจตนาค้านนะ ประเด็นคือ ไอสิ่งที่น้องอยากจะเรียนคือ 41,650 จะเป็นราคาแนวรับสำคัญที่หลุดไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดหลุด โอกาสที่เราจะเจอ 40,000 ผมพูดเลยแล้วกัน ผมว่าประมาณนัก 40,000 ต่ำกว่า 800 ลงไป 700 600 ถ้าชอบไปรอดูแถวนั้นก็ได้ แต่ถ้าหากว่าวันนี้ 41,650 ไม่หลุดและตั้งฐานขึ้นมาได้ โอกาสปรับตัวขึ้นจะเกิดทันทีเลย ฉะนั้นหลุดหรือไม่หลุด ผมไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้อนาคต แต่ผมรู้เรื่องทางคณิตศาสตร์ ส่วนถ้าใครจะถามว่า เอ้า แล้วทองมันจะไม่ขึ้นเหรอ พี่ดูไอ้ 42,000 สัก 200อ่ะเนี่ย 42,000 เนี่ย ผ่านให้ได้ก่อน เดี๋ยวจะวัดให้ดูว่าแล้วมันจะไปถึงไหน ผมเป็นคนเทรด ฉะนั้นผมทำการบ้านมาก่อนแล้วครับ ถึงจะเอามาพูด ผมไม่เดาเรื่อยเปื่อยนะ เพราะมันเป็นเรื่องเงินเรื่องทอง สักแต่ว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นนะมันจะลง มันพูดอย่างนี้มันมีคนเสียหายนะครับ อ่ะ ไปดูกันต่อนะครับ 36.18 ผมยินดีด้วย ถ้าบาทไม่อ่อน ผมว่าเช้านี้หนักเลยนะ เช้าเนี้ย นี่บาทอ่อนค่าตั้งหลักแล้ว ถ้าค่าเงินบาทยืนเหนือ 36 บาท เป็นมุมมองและความเห็นส่วนตัวผมนะครับ โอกาสขึ้นมา 36.49 ได้ ผมให้ target 36.84 ที่ผมใส่กรอบเอาไว้ให้พี่ๆเนี่ย คือผมต้องการจะเรียนว่า ค่าเงินบาทจะไป 37 บาท แบบกลางๆ 37 บาทสลึงไปเกือบ 38 บาทจะเป็นไปได้หรือเปล่า อยู่ที่เบรกราคานี้ไหม โน้ตไว้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดมันเบรกแล้วน้องก้อม ถ้ามันเบรกมันจะไกลเลยพี่รอบเนี้ยไกลเลยอ่ะถ้าทำไมถึงบอกแบบนั้นอ่ะ ก็มันถอยแล้วมันเด้ง ถอยโซนรับเดิม ถ้าเด้งชุดนี้ถ้าไม่ผ่านหรือไม่ถึงเนี่ย รอบถัดไปผมว่า 35 บาทสลึงแล้ว worst case สิ่งที่น้องยกตัวอย่างคือ แล้วถ้าเกิดมันเบรกแล้วน้องก๊อฟโอ้ยผมว่า 37 บาทสลึงนี่ ผมว่าทะลุอะ ไปต่อ ดูที่ผ่านหรือไม่ผ่านอันเนี้ยมากกว่า ถ้าผ่านเจอไม่ผ่านนั้นไม่ต้องคุยแล้ว เจอ 35 เลยหลุด36 แน่นอนถ้างั้น เวลาจะเป็นตัวบอกทุกอย่างพูดเรื่องเวลาวันนี้ทำอันนี้ไว้ให้ดูดูนะครับ อันนี้เป็น XAU ใน time frame 1 ชั่วโมง เมื่อวานเราคุยกันว่าอันนี้ผมเรียนก่อนนะ ผมไม่ได้มีเจตนาเคลม แต่ผมเห็นข้อความบางท่านถามว่าเนี่ยพี่ไปเรียนฟิโบนัชชีมานะคะ ไปเรียนกราฟมาพูดง่ายๆที่ไหนไม่รู้อะ3 4 5 หมื่นอะ ก็ พูดยังไงดี เอาไม่แรงดีนะ คือสิ่งที่เขาบอกผมว่า แต่พี่ยังใช้ไม่เป็นเลย พี่ไม่รู้ว่า จุดเริ่มต้นมันต้องวัดจากไหนกันแน่ ชั่วโมงบินครับ ตอบเลยครับ ฉะนั้นส่วนมากถ้าเรียนก็รู้ด้วยหลักการเหมือนกันแทบทั้งหมด เพียงแต่ว่ามันเหมือนแบบ พี่ว่าคนเรียนยิงปืนเอางี้ดีกว่าคนเรียนยิงปืนมีโอกาสติดทีมชาติ ไปแข่งโอลิมปิกทุกคนหรือเปล่าเอางี้ดีกว่า ไม่ใช่ถูกไหม บางคนนะ ถอดปืนประกอบปืนออกมาเช็ดได้เนี่ยบุญแล้ว พอเห็นภาพนะครับ ฉะนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าไอ้สิ่งที่ผมพยายามมาเล่าให้พี่ๆฟังทุกคนใครมาฟังผมแล้ว จะต้องเก่งมากทุกคนไม่จริงหรอก มันอยู่ที่คนใส่ใจหรือเปล่า มันเป็นเรื่องเงินไงอ่ะคราวนี้เข้าเรื่องต่อนะ เมื่อวานอ่ะ 2,458 ผมให้ต้านไว้ 2,466 และสูงกว่านิดหน่อย ในภาพนี้สิ่งที่อยากจะเรียนคือ ถ้าทองจะขึ้นต่อข่าวดีเต็มตลาดถูกไหมครับ มันจะต้องเกิน 2,483 แต่เวลาที่ข่าวดีมามากๆ เยอะๆ และราคาขึ้นมาโซนไฮๆแล้วเงี้ย ผมเทรดมา 15 ปี พี่ว่าผมจะเชื่อมันเลย ผมเจ็บมาระดับ 8 หลักแล้วนะ ผมไม่เชื่ออะไรง่ายอยู่แล้ว ผมไม่เชื่อว่ามันจะขึ้น ฉะนั้นไอ้ขึ้นได้หรือไม่ได้อยู่ที่ มันจะเบรก 2,483 หรือหลุด 2,452 ราคานี้หลุดไม่ได้นะ เมื่อวานก็เลยตีเส้น trend line เช็คอะเนี่ยวงกลมไว้ให้เลย ถ้าหลุดพี่จะเจอเนี่ย 2,432 เช้านี้ 29 แล้วนะครับ เรียนก่อน ประเด็นคืออันเนี้ยก๊อฟเนี่ยมันหลุด 32 แล้วเนี่ยน้องแล้วมันจะไปยังไง ดูนะ ผมทำให้ดู อันนี้ นี่คือเดี๋ยวนี้เลยนะ พี่ดูเนี่ย2โอ้28ด้วย วิ่งอยู่28 29เนี่ยสองราคาเนี่ย สิ่งที่ เอ๊ผมน่าจะพูดภาพนี้ในวันไหนวะ ถ้าใครฟังอยู่นะครับอันนี้พี่ลองไปไล่ดูสัก วันอังคารวันพุธประมาณเนี่ย ผมพูดเรื่องนี้ไว้ ว่าแท่งเทียนเนี่ยใน basic เทคนิคมันคือเกิด higher high จุดต่ำอันนี้หน้าบัง เกิด higher low จุดต่ำมันยกถูกไหมครับ ฉะนั้น ในภาพรวมเนี่ยมันคือ up trend แต่เวลาที่มันเกิด up trend เนี่ยสิ่งที่เราอยากรู้เนี่ย เราอยากจะรู้ว่าแล้วมันจะถึงไหนล่ะ ที่มันจะเกิดสัญญาณ หรือสัญญาณที่บอกว่าเฮ้ยฉันไปไม่ไหวแล้วนะ นี่ ความสูงเห็นไหมครับ ความสูงเกิดความสูงใหม่ แล้วเริ่มถอยไม่เยอะ แต่ชุดเด้งไม่เกิดความสูงใหม่ ฉะนั้นเมื่อวานที่เคลื่อนที่อยู่บริเวณนี้ ต้องไม่หลุด 2,452 พี่ดูเมื่อคืนนี่วะเนี่ย เหมือนจะไปไปไม่ได้จะไปไปไม่ได้โคตรแรงเลยนะเนี่ยไอ้2-3 ชั่วโมงเนี่ย ผมนี่เทรดนี่คือแบบมือชาเลยเดี๋ยวกดเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า เดี๋ยวทน เดี๋ยวเบสเพิ่ม นึกภาพเมื่อคืนไม่ถูกเลย เนี่ย โหดมาก หลุด เหมือนจะหลุดดีดกลับขึ้นมานี่60ปลายหมดเลยนะเมื่อคืนนะคือโคตรโหดอะ่ะ แล้วก็ทิ้งจ้า เนี่ยแท่งเนี้ย7 โมงนะ เนี่ย7 โมง6 โมงตี 5ยืนใส่บาตรอยู่แถวเนี้ยไม่หลุดด้วย40โอ้โหอะไรครับเนี่ย ประเด็น ในเมื่อไม่ผ่าน 2,484 หลุด 2,452 ลงอยู่แล้วครับ ลึกแค่ไหนดีกว่า ในชุดนี้ พี่เห็นไหมครับ มันเป็นตัวอยู่คว่ำสองอัน เขาเรียกว่า double top ฉะนั้นเวลาที่เกิด pattern นี้แล้วหลุด ฉะนั้น ส่วนตัวมองถ้าจะเด้งนะ ถ้าจะเด้งนะ หลุดจากตรงเนี้ย หลุด ตอนนี้อยู่ 2,428 ถ้าจะเด้งก็ประมาณสัก2,416 ถ้าหลุดเจอกันแถวนี้เลยนะครับ 2,387 ขออนุญาตเรียนว่าเป็นความเห็นส่วนตัวดีกว่า ผมว่ายังลงไม่จบ ผมว่าลงอีก ในชุดเนี้ยเพราะถ้าเกิดมันจะขึ้นมันต้องไม่หลุด ในเมื่อหลุดแล้วก็เอาให้สุดไปเลยพี่ 2,416 เด้ง หรือไม่เด้ง ถ้าเด้งชุดนี้จบ จบเลย จบไม่ลงแล้ว ถ้าเด้งชุดนี้นะ พอหลุด 2,450 แล้วไม่หลุด 2,400 โอกาสเด้งกลับสูง worst case แล้วถ้าหลุดแล้วก็ อ๋อ งั้นง่าย 2,400 รับไม่อยู่หรอก เป้าถัดไป 2,387 เลย จริงๆ พูดภาพนี้ก็จบแล้วเนี่ย แต่ว่าวันนี้วันศุกร์ใช่ไหม ผมให้เพิ่ม ดูนะครับ เมื่อวานเราคุยกันว่ามีการปรับตัวขึ้นแล้วก็ลง น้อยๆเด้งต่อไม่เกิดความสูงใหม่เกินแค่1เหรียญเหรียญเดียวก็คือเกิน 2,483 ฉะนั้นชุดนี้ จะมีแนวต้านเมื่อวานนี่คือต้านที่ให้ไว้ 2,462 เนี่ย แล้วก็ ใช่แล้วก็ 2,470 นี่คือนี่เมื่อวานเนี่ย 2,458 โอ้โหขึ้นทั้งวัน เมื่อวาน แนวรับที่ไม่ควรหลุดคือ 2,450 และรับถัดไป 2,429 มันคือตอนนี้แหละพี่ ประเด็นเลยคือวิกอฟเนี่ยมันหลุดแล้วเนี่ยน้องเอ้ย แล้วตรงเนี้ยมันจะลงต่อหรือเปล่าวะเนี่ย ดูไหม เมื่อวานเราคุยกันคือแท่งเทียนมันเคลื่อนที่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยส่วนตัวมองว่าน่าจะลงนะครับโอ้โหขึ้นทั้งวัน ดูเลยเนี่ย ขึ้นทั้งวันเมื่อวานอยู่ประมาณนี้แหละ50กว่า แท่งเทียนเคลื่อนที่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยโอ้โหพ่อเอาซะนี่เลย เกือบถึง 2,476 คือถ้าเมื่อวานเกินนะ ก็น่าจะไปได้เลยนะ 2,480 กว่าเลยแต่ขึ้นไม่ได้ดูนะครับ เมื่อวานผมทำการนับผมนึกว่ามันน่าจะเป็น harmonic คือถ้าลงโค้มแล้วแบบลงไปเลยทีเดียวนะ จบเลย จบเมื่อไหร่เด้งกลับรุนแรงแต่ประเด็นคือมันพักได้เท่านี้ และเริ่มเด้งงั้นไม่ใช่ harmonic ละ วัดด้วย Elliott Wave ถ้าข้างบนเป็น x ลงมา A เด้ง B รู้ได้ไงอะก็ว่าเป็น B ไม่เกิน x เนี่ยคือมันน่าจะเป็น B แหละพี่ ตีเส้น trend line เช็คเลยฟึบ เอา B นี่ว่า เอา x ลงมา A เด้ง B ก็แสดงว่า ขาด C เลยงั้น ขาดขา C ครับ ประเด็นคือแล้วขา C มันจะลงได้ถึงไหนอะดูต่อไหม นี่ยังไม่ได้วัดหาเป้าลงนะ นี่วัดแบบคร่าวๆในตอนเช้าให้ดูเฉยๆนะ ว่าไอ้ราคาที่น้องบอกพี่อ่ะมันผ่านการวัดทางคณิตศาสตร์ไม่ได้มานั่งเดานะมันน่าจะประมาณนั้นกับประมาณนี้อะไรเงี้ย คือมันอาจจะแม่นก็ได้พี่แต่ไม่ใช่ผมไง คุยกันน่ะพี่ดูผมเนี่ยพี่ต้องได้ความรู้พี่ต้องได้อะไรกลับไปด้วยแหละอ่ะ ดูนะครับ ในเมื่อแนวต้าน 2,471 เมื่อวานมันเบรกยืนไม่ได้เริ่มถอย 2,463 ถอยหลุดแนวรับสำคัญ 2,450 อันนี้เป็นแท่งละ15 นาทีนะครับหลุดแล้วนะครับ พอหลุดแล้วเนี่ย ลงแล้วเด้งลงต่อ ตอนนี้อยู่ 2,428 29 เนี่ยประมาณเนี้ยพี่เนี่ยตอนเนี้ย ประเด็นเลยคือเดี๋ยวมันจะเด้งได้เลยไหมเนี่ยน้อง อันนี้เป็นแท่งละ15 นาทีมันจะละเอียดกว่า1ชั่วโมง เป็นมุมมองและความเห็นส่วนตัวผมเลยนะครับ ถ้าจะเด้งใช่ไหม พี่โน้ตไว้นะครับ พี่ๆในห้องโน้ตไว้นะครับ 2,422 ถ้าเด้งต้องเด้ง ต้องเด้ง ถ้าจะเด้ง ราคาเนี้ย ก็แสดงว่าหลุดลงมา false break นิดหน่อย แล้วก็สะบัดกลับ ถ้าจะขึ้นผมให้แนวรับแข็งๆ2แนว ผมไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้มันรับก็จริงอะแต่ผมว่าถ้าเกิดมันหลุดจะมีแนวรับที่ถือว่าต้องเด้งอะไม่ใช่ไอ้นี่นะ ผมมีความเห็นที่ 2,422 และ 2,408 สองราคาเนี้ยอันใดอันหนึ่ง ถ้าใครจะถามว่า อ้าวก๊อฟแล้วถ้าเกิดมันหลุด 2,408 แล้วเนาะ โอ้ยงั้น 2,400 รับไม่อยู่แล้วพี่เอ้ย เจอข้างล่างเลยทั้งนั้นนะ 2,450 มันไม่ควรหลุด แล้วมันหลุด โอ้ งั้นก็ว่ากันข้างล่างแล้ว เนี่ยสองราคาเนี้ยเด้งไม่เด้งวันเนี้ยผมว่าภาพเนี้ยดูได้ยันคืนนี้เลย จบแล้วชัน ว่าจะพูดแล้ว 7-8 นาที เลยอยู่เรื่อย หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ขอขอบพระคุณพี่ๆห้อง VP ทุกท่านนะครับ ขอขอบพระคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วย ผมเรียนพี่ก่อนนะครับว่าผมอะไม่ได้รู้อนาคต และผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่เคยเทรดผิดพลาด มาเยอะแยะมากมายโคตรจะเยอะทำผิดจนผมไม่มีที่เหลือให้ทำผิดแล้วมั้ง คือมันไม่เคยทำถูกเลย มันเยอะแล้วไง มันก็ควรจะทำถูกบ้างได้แล้วล่ะ มันผิดมาเยอะมากแล้ว เงินก็เสียไปเยอะมาก สิ่งที่ยังทำงานในด้านนี้อยู่ได้หรือยังเทรดอยู่ได้ พี่ครับผมเรียนจบด้านนี้ ผมทำงานในสายอาชีพนี้แทบทุกตำแหน่งแล้ว 15 ปีเนี่ย ผ่านการเป็นทั้งลูกน้องและหัวหน้า เป็นทั้งที่รักของเพื่อนๆ และเป็น ที่เกลียดชังของคนไม่ชอบเยอะแยะมากมาย ถ้าพี่ได้ดูผมอยู่ ผมขอบคุณพี่ๆทุกคน ที่ให้การสนับสนุนเพจสถานีทองคำด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ